ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับโบ๊ท KC Racing เช่นเคยนะฮะวันนี้เราอยู่กับเจ้า Civic FE เดี๋ยวนึกชื่อนานไปหน่อย <laughs> คันนี้เนี่ยลูกค้ามาใส่ท่อ HKS นะครับ พร้อมกับ strut เนี่ย Profender นะครับผมรุ่น Fit C นะครับ แล้วก็ตัวปรับ Camber Hard Race นะครับผมบอกได้เลยว่าคนที่ใส่ strut นะครับ ควรที่จะต้องมีนะครับ strut หรือว่าสปริงโหลดก็ได้ ควรที่จะต้องมีนะครับเพื่อนๆเพราะว่า มันจะทำให้ตัวล้อของเรานะฮะองศาเพี้ยนไปเพราะรถมันเป็นปีกนกเนาะด้านหลังคราวนี้พอมันเพี้ยนไปปุ๊บเนี่ยจะทำให้ยางเนี่ยมันกินด้านในจนเกินไปตัวปรับ camber ทำให้ล้อเนี่ยกลับมาอยู่ในค่าที่มันควรจะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ strut ตัวนี้ปรับสูงต่ำได้แบบสไลด์กระบอกพร้อมกับปรับความนุ่มแข็งได้ 16 ระดับครับผม นี่ บอกได้เลยว่าตัวนี้ค่า K นะครับไม่เยอะเลยนะฮะแล้วก็เป็น feeling ที่แบบนุ่มๆเนียนๆนะครับจะไม่ได้เน้นแนวสปอร์ตมากนักนะครับผมตัวนี้บอกได้เลยว่าถูกใจสายพ่อบ้านนะครับแน่นอนพ่อบ้านแอบซิ่งใช้ได้ขับเร็วได้นะครับผมตัวนี้ แต่จะไม่เหมาะกับการขับเร็วแบบจ๋าๆเลยนะแบบซิ่งขับเร็วมุดปาดอันนี้ไม่ work ครับเพราะว่าด้วยสปริงของเขาค่า K ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ความหนืดโช้คของเขา ไม่ได้เพียงพอกับ การที่จะเอาไปซิ่งขนาดนั้นนะครับผมก็จะเน้นแนว street use ที่มากกว่านะครับตัวนี้ strut ตัวนี้นะฮะมีรับประกันให้ 1 ปีเต็มนะครับผมพร้อมกับปรับเซตให้ฟรีเนี่ยตลอดอายุการใช้งานเฮ้ยผมพูดผิด strut ตัวนี้นะครับมีอายุรับประกันให้ 2 ปีเต็มนะครับผมเพื่อนๆ2 ปีเต็มเลยนะฮะนี่บอกได้เลยว่าคุ้มค่านะครับผมกับราคานะครับผมติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ทำการตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับ นี่นะฮะเห็นท่อไหมฮะสวยมากนะครับบอกได้เลยว่าออกแนวหรูๆดูดีนะครับผมเสียงไม่ดังนะฮะท่อตัวนี้เสียงไม่ดังนุ่มๆหูนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะฮะในเซตนี้นะครับผมท่อบวก strut นะครับก็สามารถทักเพจ KC Racing มาได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ข้างหลังก็ได้เช่นกัน โบ๊ท KC Racing ครับสวัสดีครับ